สวัสดีครับท่านผู้ชมพบกับพี่อู๊ดอีกแล้วในเกม Survivalcraft นะครับ Dream City หรือว่าเมืองในฝัน โอ้โห ครั้งที่แล้วเราก็ได้สร้างสนามเด็กเล่นไปแล้วนะฮะ มีปลาฉลามด้วย วันนี้นะเราจะมาสร้างตึกที่สูง สามร้อยห้าสิบ ชั้น แต่ลดเลขศูนย์ลงไปตัวหนึ่งนะฮะ เหลือ สามสิบห้า ชั้น ตามที่น้องๆขอมานะฮะ ไม่งั้นถ้า สามร้อยห้าสิบ ชั้นคงทะลุเมฆไปแล้ว เอาแค่ สามสิบห้า ชั้นก่อน มาตอนนี้เราได้ทำโครงล่างแล้ว อันนี้เป็นเสาเข็มเราตอกไปแล้วนะ สูงมากๆเลย สามร้อยห้าสิบ ชั้น อ่ะ คราวนี้เราจะมาทำตัวตึกกันต่อนะท่านผู้ชมนะท่านผู้ชม อืม ตึกตึกตึก อืม เดี๋ยวก่อนนะ โอ้โห เป็นไงบ้าง นี่ <laughs> อ่ะ เดี๋ยวก่อนนะ ความสูงเท่าไหร่นะ สามสิบห้า ชั้น เดี๋ยวก่อนนะ โอ้โห จะเสียเวลาไหมเนี่ย เสียเวลาป่ะ โอเค โอ้โห ดูดูดู อ่ะ เดี๋ยวพี่อุ๊ยอาจจะตัดภาพไปบางส่วนนะฮะ เพื่อไม่เสียเวลา เนาะ เสร็จแล้วให้มันเป็นรูปเป็นร่างก็เอามาโชว์ ทีละส่วนดีไหม นี่ได้แล้วหนึ่งฝั่ง <laughs> อันนี้อีกนะ โอ้โห มันต้องกดแบบค้างเลยเนี่ย อื้อหือ ปึ๊บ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  โอ้โห เอ้า เห็นไหมความสูง สามสิบห้า ชั้น ไม่ใช่ สามร้อยห้าสิบ นะ นี่ตึกนะฮะ อ่ะ เดี๋ยวจะทำต่อไปเรื่อยๆแล้วกันนะฮะ โอเค มาติดตามชม โอเคครับท่านผู้ชมเป็นไงบ้างครับ โห ตึก สามสิบห้า ชั้น เสร็จแล้ว เห็นไหมแจ๋วไหมโห สูงเหลือเกินนะฮะ ตอนนี้โอ้ย ตึกนี้สร้างอยู่ริมทะเลด้วยเห็นไหม สามสิบห้า ชั้นเนี่ย โอ้โห สุดยอด สุดยอด อ่ะ เก็บเศษก่อน นี่ อ่ะ เดี๋ยวเรามาปรับปรุงต่อนะฮะ ตึกของเราตรงนี้เป็นระเบียงนะฮะ เอาไว้แบบว่าช่วงที่มีการดินเนอร์หรือรับประทานอาหารอะไรพวกนี้ต่างๆนะฮะ มาบริเวณนี้ได้ อ่า มา เรามาทำกันดีกว่า ปึ๊บปึ๊บ อ่า นี่ อันนี้กันตกนะฮะ เป็นราวกันตก ไม่งั้นเดี๋ยวคนเมาล่วงไปข้างล่างซวยเลย นี่นะฮะ ปึ๊บ อืม เป็นไงบ้าง เป็นไงบ้าง ปึ๊บ ปึ๊บ อืม ใกล้ละ ใกล้ละ เอ้ย อึด อึด อืม อ้าว อันนี้เป็นมุมนะฮะ เป็นมุม ประมาณไหน มุม มุมแบบไหน ปึ๊บ อ่า นี่ โอ้โห อ่า นี่ไง โอ้ยจะเสร็จแล้วเสร็จว้าวเรียบร้อยเห็นไหมอือหือตึกละฟ้านะโอ้โห สามสิบห้าชั้นตามที่น้องๆขอมาเอ้าเดี๋ยวก่อนเราต้องทำให้มันสวยงามกว่านี้อีกเอ้าปลูกต้นไม้สิครับต้นไม้ก็ต้องอยู่ อยู่ บนดินใช่ไหมปลูกบนปูนมันก็ไม่โตเอ้า ปรับปรุงเป็นดินหน่อย อ่าปลูกต้นไม้เลย นี่ไม่มีสวนหย่อมด้วยไหมมันจะได้ดูเขียวหน่อยตึกของเรา เอาให้รอบเลยนะ บริเวณนี้ละกัน นี่ปลูกต้นไม้ฝั่งละสามต้น รอบทิศเลยไป เห็นไหม เป็นความพยายามของพี่อู๊ดเองในการสร้างอืม ปึ๊บปึ๊บ เทดินก่อน แล้วก็ปลูกต้นไม้สามต้นนี่โอ้โหฝั่งนี้ก็สวยสวยทุกฝั่งเลยนะท่านผู้ชมโอ้ยตกน้ำ โอ้ยไหมไหม เดี๋ยวกันนะ ข้างบนก็น่าจะมีหน่อยไหม ปลูกต้นไม้ให้รอบทิศเลยนะเพื่อความสวยงาม ตึกเราเป็นตึกสีเขียว ก็คือตึกที่มีต้นไม้เยอะๆนั่นเองนะฮะท่านผู้ชม เหมือนแถวกรุงเทพบางตึกก็ปลูกต้นไม้บริเวณตึกนะฮะนี่ มันจะได้ดูแบบสวยงาม ถ้าเป็นตึกอย่างเดียวก็ดูไม่สวยใช่ไหม นี่เป็นไงบ้างโอ้โห เจ๋วเจ๋วเจ๋วว่าตึกนี่มัน ตึกละฟ้านะ ต้นไม้ด้วยเดี๋ยวก่อน ยังไม่เสร็จอ่าเดี๋ยวเราจะต้องสร้างอะไรอีกนะ มา ปึ๊บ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 อ่า อ่าบริเวณใกล้ๆตึกมันก็ควรจะมีอาคาร หรือว่าโรงจอดรถหรือว่าเป็น อะไรเนี่ยเป็นบูธจัดแสดงอะไรแบบนี้นะฮะ อันนี้เป็นโรงแรมขนาด ขนาดห้าดาวเลยนะขนาดโรงแรมที่มันใหญ่ที่สุดละกันเนาะ อ่า ใช่ไหม ปึ๊บอืม อ่าประมาณนี้ นี่อ่าเดี๋ยวมีมีอะไรมีหลังคาหน่อย หลังคาอยู่ไหนครับหลังคา หลังคา ฟุบอ่า สีแดงอืมเพราะว่าบ้านเป็นสีน้ำเงินแล้วอันนี้เป็นสีแดงบ้างนะ ไม่ผิดเลย นี่เห็นไหม ที่จอดรถก็ได้หรือว่าที่แสดงสินค้าก็ได้นะรอบๆโรงแรม ดีไหมดีไหม นี่โอ้โห สวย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 นะสวยมากเลย มองมุมไหนดีมุมไหนดีมุมหลังได้ไหม มุมหลังก็เอ้ยมุมหลังก็ดูดีนะมุมไหนก็ดูดีหมดนะท่านผู้ชมโอ้โห อย่างนี้ก็ต้องมีปลูกต้นไม้ด้วย บริเวณหน้าโรงแรมนะ อือหือ ให้ให้แบบว่ามีต้นไม้หน่อย เว้นหน่อยนะเว้นระยะหน่อยติดเดี๋ยวไม่สวย ปึ๊บ นี่ไปทะเลแล้วนะฮะออกสู่ทะเล อือหือ ที่นี่สวยจริงนะ นี่ เอาไหม นี่เป็นไงบ้างเป็นไงบ้างอือ อันนี้ก็เป็น ว้าว สุดยอดจริงๆว่ะถ้าไม่มีต้นไม้มันก็ไม่สวยนะ มันสวยเพราะว่ามันมีต้นไม้ประกอบนี่เองใช่ไหม นี่ไหมมุมไหนดีมองได้หลายมุมเลยนะตอนนี้เอ๊ะเห็นไหม น้องคนที่ขอพี่อู๊ดทำให้แล้วนะฮะตึกสามร้อยห้าสิบชั้นนะตัดตัดศูนย์ออกไปตัวหนึ่งก็เหลือสามสิบห้าชั้นแต่ก็สวยไหมสวยนะไม่ต้องถึงสามร้อยห้าสิบหรอก เอาสามสิบห้าก็หรูแล้วนะโอ้ยตึกที่นี่มันสวยจริงๆนะท่านผู้ชม มุมไหนก็สวยนะเอาทำปกได้เลยมุมไหนก็ได้นะท่านผู้ชมฮะโอ้โห โอ้โห สุดยอดจริง อืม ตึกสูงตึกสูง มองจากล่างขึ้นบนได้ไหม นี่ได้หมดเลยเห็นไหมเห็นไหม โอ้โห สุดยอดสุดยอด มุมไหนก็สวย <laughs> โอเคนะสำหรับคลิปนี้ก็พอสมควรเดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปหน้าอยากให้สร้างอะไรก็เม้นมาได้เลยจัดให้ได้อยู่แล้วนะท่านผู้ชมสวัสดีครับ